มาแถวนี้ก็ต้องทำแบบนี้ครับ เพราะว่าที่นี่คือแหล่งโอโซนที่ดีที่สุดอันดับโลกเหมือนกันนะครับ นั่นคือเขาใหญ่ครับ แล้ววันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมารีวิวร้าน Coffee ซึ่งถือว่ากำลังมาแรงแล้วก็เป็นร้านที่โด่งดังที่สุดใน ช่วงนี้นะครับ ก็จะชื่อว่า แปดสิบแปด Cafe นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าด้านในเป็นยังไง แล้วก็โอ้โห แต่ต้องยอมรับว่าจากที่เห็น ประเมินดูเข้ามาแน่นจริงๆครับ เสาร์อาทิตย์เนี่ยจอดกันเต็มเอียดเลย ก็เดี๋ยวไปดูด้านในกัน โอ้โห เมนูเขาก็มีหลากหลายนะ เราไปซุ่มดูมุม มุม มุมอับดีกว่า เพื่อจะไปดูคนอื่นว่าเขามีชีวิตเป็นยังไง เป็นกาแฟที่ผมบอกได้เลยว่า เป็นกาแฟรสโคราช กาแฟรสส้มตำโคราช รสจะจัดจ้านจี๊ดจ๊าดแบบ แบบ หนักแน่น <laughs> แบบ คือเอาเป็นว่า ถ้าใครง่วงงุนงุนมาเนี่ย มาเจออเมริกาโน่ดอกนี้เนี่ย ผมแน่นอนว่ากระชากจิตวิญญาณของคุณ ให้ตื่นมาจากภวังค์แน่นอน มาร้านนี้แล้วประเอิญตกใจเมื่อกี้มาเจอกับตากล้องที่โอ้โหเรียกว่ามันมาพบญาตินะครับ มีคนหนึ่งที่หน้าตาคล้ายเขามากผมเลยต้องขอขอขั้นซีนนี้นี้นิดนึงว่านี่คือใช่เลย เป็นพี่น้องที่พลัดพรากกันมากว่า ยี่สิบสาม ปีนะครับ คนหนึ่งที่ไปตกกระกำลำบากไปตากแดดตัวดำเนี่ยกับอีกคนหนึ่งก็ไปอยู่ในวังก็จะเป็นภาพนี้ครับ ไหนๆก็มาทั้งทีทางผู้กำกับต้นก็บอกว่าเอาสักหน่อยก็จะเหมือนคู่เกย์เท่ามานั่งพอดรักกันนะครับ เป็นบรรยากาศแบบ farm adventure สามารถที่จะพายเรือแคนูเดินสะพานหรืออะไรเงี้ยจะเป็นกิจกรรมของโรงแรมที่เป็นที่พักที่นี่ที่เขาทำใน section ของร้านกาแฟด้วยนะครับ แต่ส่วนคนที่มาเที่ยวเนี่ยก็ทานกาแฟ ร่วมกิจกรรมเล็กๆน้อยๆได้ แต่ว่าอาจจะต้องซื้อตั๋วต่างหาก ก็เป็นบรรยากาศการท่องเที่ยวที่เขาใหญ่ที่กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วผมก็ขอปิดท้ายร้านนี้ด้วยการ jumper จาก แปดสิบแปด Coffee ไปยังร้านนกฮูกนะครับ แล้วเราก็มาถึงอีกร้านหนึ่งนะครับ ชื่อว่าร้านเจ้าฮูกคาเฟ่อินเขาใหญ่ บางคนก็บอกว่า บางคนก็บอกว่าร้านนี้ชื่อนกฮูกนี่สงสัยกาแฟจะเข้มข้น <laughs> กลางคืนไม่ต้องนอนกันหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูไปชิมกันหน่อยสำหรับคาเฟ่ร้านนี้ซึ่งมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามที่เขาใหญ่อยู่ฝั่งของขนงพระก็คือฝั่งธนรัตน์ฝั่งหมูสีเนี่ยก็หลายคนก็ไปเที่ยวไปแล้ว ย่านเนี้ย ทั้งแปดแปดทั้งเจ้าฮูกเนี่ยก็อยู่ฝั่งขนงพระ ไปชิมกันหน่อย อันนี้เป็นสนามกอล์ฟด้วยครับร้านกาแฟนี้
ใช่ค่ะ เป็นมินิกอล์ฟค่ะ เป็นแบบ putting ค่ะ เป็น putt เก้าหลุมค่ะ วนสองรอบ
บริการ
อ่าคือ
ค่าคิดยังไงครับ
ค่าใช้จ่ายเข้าสนามคือคนละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
แค่หนึ่งร้อยบาทเอง
ค่ะ
ตีได้ทั้งวันทั้งคืน
อ่าเก้าหลุมวนสองรอบค่ะ <laughs> ค่ะ
อ๋อจะได้สองรอบโอเคโอเคสองรอบเฮ้ยเดี๋ยวต้องลองหน่อยมาไหนๆก็มาแล้ว
<laughs> ค่ะเรา
ไม้นี่ให้ฟรีหรือว่าต้องเช่า
อ่าเรามีอุปกรณ์ให้ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยบาทรวมอุปกรณ์ค่ะ
อ๋อมีไม้มีอะไรให้ด้วยนะแคดดี้แล้วก็รถกอล์ฟ
ใช่ค่ะ แคดดี้ไม่มีค่ะ
อ๋อ ไม่คนที่แบบอยากมาไม่เป็นไม่เป็นหรืออยากสนุกแต่ไม่ถึงกับต้องออกรอบกอล์ฟเนี่ยแบบนี้ได้เลย
ใช่ค่ะก็คือ เล่นสนุกสนุกค่ะ
โอ้ไอเดียดีนะครับเปิดมานานยังครับ
ค่ะ อ่ากอล์ฟนี่น่าจะเอ่อปีปีกว่าค่ะกอล์ฟส่วนร้านอาหารนี่ก็สามปีกว่าค่ะ
ปีกว่าเนาะ อ๋อนี่
ค่ะ
มีมีคนมาใช้บริการเยอะไหมตีกอล์ฟเนี่ย
มีค่ะส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะมาเสาร์อาทิตย์ค่ะ
มาพัดเลยเนี่ยนะ
เสาร์อาทิตย์มาอ่าพัดสนุกบางบางกลุ่มก็จะมาเป็นก๊วนค่ะกรุ๊ปกันมา
อ่าพัดได้แต่ห้ามชิป
ใช่ค่ะเป็นพัดอย่างเดียวค่ะ
อ่า โอเคนะครับอ่าก็
ค่ะ
ถ้าใครร้อนใครอะไรนะครับก็แนะนำให้พัด งั้นอย่า
<laughs>
เอาไม่ใช่ มาเจอผู้จัดการตัวจริงนะครับจะได้อธิบายได้ถูกต้องว่าที่นี่เอ่อทำเป็นสนามพัดยังไงอะไรแบบไหนยังไงโอ้สวยมากเลย
ที่นี่อ่าสนามชื่อ Hole in One อ่า O in One นะคะ ก็คือ O แปลว่าเจ้าฮูก All in One นะคะ สนามจะเป็นอ่า
อ๋อ
nine hole นะคะ ก็คือ เก้า หลุม แต่วนเป็น สอง รอบก็คือ สิบแปด หลุมมาตรฐาน ระบบการทำสนามเป็นระบบของนิวซีแลนด์นะคะ ฝนตก สิบ นาทีเราสามารถที่จะออกเล่นได้เลย แล้วก็การตัดหญ้านี้เราจะ
อืม
test speed ด้วยนะคะ ก็คือสามารถที่จะมาเล่นจริงได้
อืม
หรือก็เด็กๆมาเล่นก็ได้จะเป็น putting อย่างเดียวค่ะ
อืม
ระยะเวลาการเล่นจะช้ายังไงก็ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าสมมติว่ามีก๊วนหรือสองก๊วนเราก็คือจะเว้นระยะห่างให้ค่ะ
อืมโอ้สุดยอดเลยครับเดี๋ยวต้องลองสักหน่อย
โอเคค่ะ ค่ะขอบคุณนะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับและท่านผู้ชมนะครับ ในการพัดหลุมหนึ่งนะครับโปรยุ่น จะมาแนะนำแท็กติกเกี่ยวกับ การพัด หลุมหนึ่งระยะสิบสองหลาค่อนข้างไกลนะครับวิธีการก็ไม่ยากนะครับสำหรับการพัดหลุมหนึ่งที่บริเวณกรีนขอบกรีนตรงนี้นะครับวิธีการแรกคือการพัดให้โดนลูกนะครับ แล้วก็วิธีการที่สองคือทำให้ลูกลงหลุมนะครับงั้นคุณถ้าคุณทำได้สองอย่างนี้คุณก็ชนะนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ไม้ไม่ดีได้ป่ะครับไปเปลี่ยนไม้หน่อย และลูกนี้ก็คือลูกประวัติศาสตร์นะครับที่แจ็คนิคลอสนั้นได้พัตทีเดียวนะครับ แล้วก็ทำเซฟพาเพื่อจะเฉือนทาง เซบี้บาเยสเตรอสนะครับในในยูโรเปียนโอเพ่น ครั้งที่สี่
Look at that finish. This is Tiger the artist. <laughs> Oh, wow! What a shot! Just ricochets back toward the
One two ก็หลังจากที่พัตต์กอล์ฟเสร็จนะครับก็มาชิมกาแฟกันอีกสักแก้วหนึ่งกาแฟร้อนเพราะว่าทางร้านเนี่ยก็แนะนำว่า ให้ลองชิมแบบร้อนๆดูเพราะว่าเป็น signature ของที่ร้านเขาอเมริกาโน่ร้อนนะครับ ซึ่งทางร้านก็บอกว่าจะเสิร์ฟคู่กับทางเปปเปอร์มินต์เดี๋ยวชิมกาแฟก่อน อืม อันนี้ก็อธิบายไม่ถูกมันก็ใกล้เคียงกับทาง Starbucks เขานะครับก็ทาง แปดสิบแปด ครับ Coffee เขาก็จะแบบเข้มอึดหนาเลยอันนี้ก็จะออกแบบ มีเดียมหน่อยแล้วคั่วคั่วกลางแล้วก็กินกาแฟไม่เข้มไม่ขมเนี่ยทานได้ทางร้านมีพิซซ่าด้วยแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเชิญทาง ผู้จัดการร้านนะครับมาคุยกันสักนิดหน่อยนะครับ อ่าสวัสดีนะครับสวัสดีครับอันนี้คือ คุณหน่องนะครับเจ้าของร้านเจ้าฮูกคาเฟ่อินเขาใหญ่นะชื่อเต็มๆของร้านนี้เขาก็บอกก่อนเลยนะครับว่า เรามาบุกร้านนี้เนี่ยไม่ไม่ให้ตั้งเนื้อตั้งตัวเลยเพราะว่าก็มาตะเวนท่องเที่ยวบริเวณรอบๆเขาใหญ่ก็เจ้าของร้านเจอพอดีก็แนะนำว่า ต้องชิมนิดนึงสำหรับพิซซ่าซึ่งเป็น signature ของร้านเนี่ยถามคุณหน่องเป็นไงบ้าง
พิซซ่าอันนี้เป็น signature ของร้านจะเป็นชื่อพิซซ่าหน้าเจ้าฮูกนะคะ
อืม
เจ้าฮูกก็คืออ่าจะมีซอสมะเขือเทศผสมซอส Thousand Island มีเห็ดชาปิยองมีหมูสับไส้กรอกรวมนะคะแล้วก็จะมีชีสสามอย่างคือเชดดาร์ ผสมมอสซาเรลล่าแล้วก็มอสซาเรลล่าราดอีกทีแล้วก็เชดดาร์ล้วนที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ยนะคะลูกค้าจะเข้าใจว่าเป็นไข่จริงๆก็คือเป็น เชดดาร์ล้วนนะคะ
อ๋อ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางร้านเนี่ยเป็นเป็นสูตรของเราโดยเฉพาะ
อ่ะช่วงนี้ขออนุญาตชิมนะครับพิซซ่านี้ให้ทานกับมือเลย คนอิตาเลียนสอนผมมาแล้วเวลากินนี่ก็คือให้พับครึ่งแบบนี้ พับครึ่งอ่าจะกินนิ่มๆขออนุญาตชิมนะครับ อืม ดูแล้ว น่าจะสองชิ้นก็อิ่ม ก็ถาดนี้แนะนำว่าสักสามคนกำลังดี อ่ะก็อย่าลืมมาเขาใหญ่แล้วแวะเวียนกันมาลองชิมกันดูนะครับ มีกิจกรรมตีกอล์ฟซึ่งราคาร้อยบาทเนี่ยผมว่าไปหาตีที่ไหนก็ยากนะ อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ที่ร้านนำเสนอควบคู่ไปกับการทำร้านอาหารไปด้วยก็น่าสนใจนะครับ มีอาหารหลากหลาย แล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นที่น่าสนุก และถ้ามาร้านนี้ถูกหรือไม่ให้สังเกตนะครับ ของแท้ต้องมีนกฮูก อยู่ประจำโต๊ะคุณมาถูกแล้วแน่นอน